โควิด -19 ยังคงหนักนะครับมุ่งสู่ 50 ล้าน ถือว่าหนักถึงหนักมากเลยทีเดียวสำหรับโควิด -19 ในสถานการณ์ปัจจุบันโดยภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจของโลกกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องถ้าโจไบเดนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีนั่นหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามมาตรการต่างๆที่ทรัมป์วางไว้ก็จะถูกแปลเปลี่ยนไปนะฮะก็ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงโดยสงบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะฮะก็ ถึงแม้ว่าผลจะออกมาแล้วว่าโจไบเดนชนะทรัมป์แต่ก็ยังคงไม่จบ นะครับเพราะว่าจะมีการฟ้องร้องต่อศาลอย่างที่ผมเรียนไว้หุ้นส่วนถามหลายคนในห้องข่าวว่า เรื่องนี้จะจบยังไงนะครับเรื่องนี้ก็คงจะมีการจบที่การฟ้องร้องไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือว่าทรัมป์ นะชนะการเลือกตั้งก็ตามนะเพราะทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ยอมที่จะ รับผลการเลือกตั้ง <coughs> ประธานาธิบดี ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับ <coughs> ในเชิงปรากฏการณ์สหรัฐถอนตัวข้อตกลงปารีส สู่โลกร้อนนะครับแต่โจไบเดนลั่นอีก77วันอเมริกันจะกลับเข้า ไปใหม่ นะครับ คำประกาศถอนตัวข้อตกลงปารีสของสหรัฐอเมริกาเริ่มมีผลอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเป็นไปตามคำสัญญาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่ต้องนำชาติผู้ปลอดก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่อันดับ2ของโลก ออกจากข้อตกลงสากลซึ่งมุ่งแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ ขณะที่โจไบเดนผู้สมัครชิงประธานาธิบดี เดโมแครตซึ่งชนะผลการเลือกตั้งประกาศพร้อมนำสหรัฐกลับเข้าสู่ข้อตกลงทันที หากได้เป็นผู้นำสหรัฐคนใหม่นะครับหลังจากที่มีการสาบานตน ในขณะที่เกาหลีใต้นะครับออกกฎเหล็กห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ นะครับสภา ประชาชนสูงสุดของเกาหลีเหนือนะครับออกประกาศห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะบางแห่ง เพื่อให้พลเมืองได้มีสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนะครับอย่างมีอนามัย สำนักข่าว KCNA นะครับรายงานว่าการห้ามสูบบุหรี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันชีวิตนะครับสุขภาพของพลเมืองเกาหลีโดยมีมาตรฐานการควบคุมผลิตและบุหรี่ ทั้งในเชิงกฎหมายและสังคม นะครับกฎหมายนี้กำหนดให้ผู้สูบบุหรี่เป็นสิ่งต้องห้ามในสถานที่บางแห่งเช่นศูนย์ฝึก อบรมค่านิยมทางการเมืองโรงภาพยนตร์โรงละคร ศูนย์การแพทย์และหน่วยงานสาธารณสุขต่างๆเป็นต้น เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีสัดส่วนประชากรสูบบุหรี่ค่อนข้างสูงคือ 43.9% ของประชากรทั้งหมดในปี 2013 ตามข้อมูลขององค์การอนามัยโลกนะครับคิมจองอึนก็เป็นผู้นำที่สิงอมควันเหมือนกันที่มักจะปรากฏภาพ ถ่ายถือบุหรี่ในมือเมื่อปี 2019 ก็มีคนสังเกตเห็นคิมจองอึนยืนสูบบุหรี่อยู่ที่สถานีรถไฟเมืองนานนิงนะครับทางตอนใต้ของจีน ระหว่างกำลังเดินทางไปกรุงฮานอยที่เวียดนามเพื่อประชุมซัมมิตครั้งที่ 2ร่วมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งก็เขาก็ออกมาตรการห้าม สูบบุหรี่ในที่สาธารณะในขณะที่แคนาดาพบผู้ติดเชื้อนะครับไข้หวัดใหญ่ H1N2 นะครับรายแรกของประเทศนะครับหน่วยงานสาธารณสุขของแคนาดา นะครับพบว่ามีผู้ติดเชื้อนะครับไข้หวัด H1N2 หนึ่งในสาย ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะหรือไข้หวัดหมูนะครับที่พบได้ยากซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วย ยืนยันรายแรกของประเทศ เคสดังกล่าวถูกพบที่รัฐเอลเบอร์นะครับทางตะวันออกตกของแคนาดาเมื่อกลางเดือนตุลาคมโดยทางเจ้าที่สาธารณสุขระบุว่า น่าจะเป็นการติดเชื้อแบบเฉพาะตัว และไม่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นสำหรับพลเมืองรัฐ เอลเบอร์ตานะครับในขณะนี้ ผู้ติดเชื้อรายนี้มีอาการคล้ายเป็นหวัดใหญ่ไม่รุนแรงนะครับเพื่อเข้ารักษาตัวสามารถฟื้นตัวจากการหายเป็นปกติได้อย่าง รวดเร็วนะนี่ก็เป็น ปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่พิษโควิด -19 ทำให้อินโดนีเซียถดถอยครั้งแรกในรอบ 22 ปี เศรษฐกิจอินโดนีเซียเข้าสู่สภาวะถดถอยครั้งแรกในรอบ 20 ปี ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้สืบเนื่องมาจากผลพวงนะครับของโรคโควิด -19 บั่นทอนนะครับการบริโภคกิจการทางธุรกิจ ในประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย นะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติอินโดนีเซียเผยตัวเลขนะครับ GDP ช่วงกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมาหดตัวไป 3.49% เมื่อเทียบกับ ต่อปีซึ่งจากการหดตัวของไตรมาสที่ 2 ซึ่ง ลดลงไปมากกว่าปีที่แล้ว 5.32 จากสถิติถือว่าเศรษฐกิจอินโดนีเซียนะครับ ส่งสัญญาณเข้าสู่สภาวะถดถอยทางเทคนิคเป็นครั้งแรกหลังวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 1997 ถึงปี 1998 นะครับอินโดนีเซียมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับสะสมอยู่ที่ 400,000 นะครับ 22,000 คนสูงสุดใน ภูมิภาคเอเชียและคาดว่า สถานการณ์โควิด -19 จะทำให้คนตกงานมากถึง 3.5 ล้านคนภายในปีนี้ แม้รัฐบาล ธนาคารกลางจะสามารถออกมาตรการบรรเทาผลกระทบไปแล้วก็ตามนี่ก็สถานการณ์โดยรวมก็ ตกต่ำนะครับทั่วโลกในขณะที่นักลงทุนนะครับช็อกจีนขวาง IPO N นะครับนาทีสุดท้ายลือปักกิ่งกังวลอิทธิพล ฟินเทคแจ็คหม่าและป้องกันปัญหานะฮะ หนี้เสีย คุ้มครองรายย่อย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านักลงทุนถึงขั้นช็อกเมื่อปักกิ่งประกาศระงับการทำ IPO ครั้งประวัติศาสตร์ของ Ant Group นะครับในครั้งสุดท้าย ทุบราคาหุ้นของอาลีบาบาร่วงกว่า 10% นักวิเคราะห์ชี้การตัดสินใจที่สะท้อนความไม่สบายใจของผู้นำคอมมิวนิสต์ที่มีต่ออิทธิพลมหาศาลของ Ant นะครับซึ่งอยู่ในเครือของอาลีบาบาของแจ็คหม่านะครับ รวมทั้งนะครับ แอนขออภัยฮะชื่อแอนรวมทั้งเพื่อป้องกันปัญหาหนี้เสียและป้องกันนักลงทุนรายย่อย นะครับตลาดหุ้นในเซี่ยงไฮ้ระงับการ แผนการของแอนกรุ๊ป นะครับบริษัท ฟินเน็กซ์ยักษ์ใหญ่ของจีนทำการนำหุ้นออกขายต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกหรือ IPO นะครับเป็นเวลา 48 ชั่วโมงก่อน กำหนดหุ้นตัวนี้เริ่มซื้อขายในตลาดแล้วก็ ต่อมาแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งนะครับถือหุ้นอยู่1ใน3ถูกผู้คุมกฎด้านการเงินเรียกเข้าพบและแจ้งว่าธุรกิจของเขานะเป็นสินเชื่อออนไลน์ของแอนจะถูกตรวจสอบเข้มงวดขึ้น นะครับตลาดหุ้นฮ่องกงประกาศในเวลาต่อมาว่าจะระงับการระดมทุนของแอนเช่นเดียวกันนะครับโดยทำ IPO ครั้งแรก สามารถระดมทุนในการเข้าทั้ง2ตลาดพร้อมกันในครั้งนี้เป็นมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับนั่นคือ 370,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทิ้งห่าง แชมป์โลก IPO รายเก่าคือรัฐวิสาหกิจนะครับน้ำมันซาอุดิอาระเบียอารามโกนะครับซึ่งต้นทุนได้ที่ 29,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว นะครับตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้กล่าวว่านะครับการนัดคุยกับหม่าเป็นเหตุการณ์สำคัญ เมื่อประกอบกับสิ่งแวดล้อมการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้นซึ่งอาจจะทำให้แอนขาดคุณสมบัติในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนะซึ่งเป็นเรื่องช็อกนะฮะที่เกิดขึ้นใน ประเทศจีน ในขณะที่โจไบเดนก็สรุปแล้วนะฮะก็ยอดนะมีคะแนนขั้นต่ำนะ270 เสียง นะครับ รอตัวชี้ขาดนะก็บทสรุปแล้วนะฮะว่าโจไบเดนชนะการเลือกตั้งในขณะที่ทรัมป์ก็ไม่ยอม ทรัมป์ก็ ยื่นฟ้องนะครับกฎหมายต่อ3รัฐใหญ่อ้างผู้สังเกตการของตัวเองเข้าไปนับคะแนน ข้างในนะคูหาเลือกตั้งไม่ได้ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาได้ยื่นฟ้อง ต่อศาล3รัฐคือรัฐ เพนซิลเวเนียนะครับรัฐมิชิแกนรัฐจอร์เจียโดยชี้ว่ารัฐเหล่านี้นะครับมีกระบวนการเลือกตั้งที่ไม่เหมาะสม ผู้สังเกตการการเลือกตั้งไม่สามารถเข้าไปได้ตั้งใจ ใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อหยุดการนับคะแนนเลือกตั้งที่อาจจะส่งผลให้โจไบเดนชนะการเลือกตั้ง นะครับบูมเบิร์กก็มีการรายงานนะครับว่า รัฐเพนซิลเวเนียและรัฐมิชิแกนพบว่ามีการหาเสียงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอ้างว่าทั้งสองนะครับไม่ให้โอกาสให้ผู้สังเกตการณ์นะครับเลือกตั้งเข้าไปในจุดที่มีการนับคะแนน อย่างเหมาะสมเพื่อทำการเฝ้าดูกระบวนการเปิดซองและการจัดเรียงที่ถูกกำหนดไว้ตามกฎหมายประจำรัฐอย่างไรก็ตามพบว่าการยื่น ฟ้องรัฐ ซิลเวเนียนั้นยังไม่สามารถ ได้รับการยืนยันในเวลานี้นะครับทีมหาเสียงของทรัมป์แถลง ร้องขอการนับคะแนนใหม่ในรัฐ วิสคอนซิลนะครับในเวลาต่อมาพบว่ามีการยื่นฟ้องทางกฎหมายในรัฐจอร์เจีย นะครับโดยอ้างผู้สังเกตการเลือกตั้งนะครับของรีพับลิกันนะครับที่แชทแทมเคาน์ตี้นะครับพบว่ามีการนำบัตรลงคะแนน ช้าเสียบเข้าไปรวมทั้งบัตรเลือกตั้งแบบลับหลังที่ส่งตามกำหนดเวลานะครับสรุปก็คือว่าในสหรัฐอเมริกาอย่างที่ผมเรียนไว้ ถึงแม้โจไบเดนนะชนะหรือว่าทรัมป์ชนะนะก็จะไม่มีการยอมรับผลการเลือกตั้งสุดท้ายก็จะเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องต่อศาลซึ่งทรัมป์ก็บอกไว้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็ประกาศนะครับว่า ประกาศชัยชนะ จากผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะจู่ๆคะแนนนิยมของโจไบเดนก็เพิ่มสูงขึ้นทรัมป์ก็ไม่ยอม นะครับโดยเฉพาะการนับคะแนน ทางไปรษณีย์ฮะทรัมป์ก็จะไม่ยอมรับเลย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองสถานการณ์โดยรวมโควิด -19 ยังคงหนักนะครับมุ่งสู่50 ล้าน ถือว่าหนักถึงหนักมากเลยทีเดียวสำหรับโควิด -19 ในสถานการณ์ปัจจุบันโดยภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจของโลกกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องถ้าโจไบเดนเข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีนั่นหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามมาตรการต่างๆที่ทรัมป์วางไว้ก็จะถูกแปลเปลี่ยนไปนะฮะก็ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงโดยสงบหรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยวุ่นวาย ทราบว่าในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ประเทศก็เงียบ นะครับแล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่จะเกิดสงครามกลางเมืองในทุกเวลาหากบ้านเรือนประชาชนมีการเอา ไม้อัดมาปิดนะครับที่มีกระจกไม้อัดมาปิดเกรงว่าจะเกิดการไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดือเม คาทอแสงเรืองอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม ที่สันเท The golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam. Bright shines on in my heart's dream. After one I love at sundown. The birds come to the net, a P C P and Q. The white world seems to rest, and so do I answer you. To sundown is when the things the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็นจบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็นก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป